สวัสดีค่ะ วราภรณ์เองนะคะ วราภรณ์ชวนชม แต่ว่าวันนี้วราภรณ์ไม่ได้มานำเสนอชวนชมหรือว่าการปลูกต้นไม้ใดๆนะคะ ไม่ได้มาชื่นชมดอกไม้แต่อย่างใด วันนี้ ก็ ตอนนี้ก็เกือบจะหกโมงเช้าแล้วนะคะ ดูก็รู้ว่าวราภรณ์กำลังอยู่ในครัวนะคะ คุณแม่กำลังจะเตรียมอาหารให้กับตัวเองแล้วก็ลูก เพื่อที่จะให้ลูกไปโรงเรียนนะคะ กับคุณแม่ก็จะไปทำงาน แล้ววันนี้ถ้าเราไม่ปลูกต้นไม้เรามาทำอะไรนะคะ เรามาชื่นชมดอกไม้เรามาทำอะไร มีแนวเหรียญไหม <laughs> มีแนวมานำเสนอ นั่นก็คือนี่ อันนี้ค่ะ นี่คือไม่ไม่ไม่ได้มาขายของนะคะ อันนี้คือเอ่อภูมิใจนำเสนอ อันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่สำหรับวราภรณ์นะคะ เอ่อ มันคืออะไรนะคะ มันคือ อ่า มันคือ บูสต์ Nestle Boost Collagen นะคะ นี่ อันนี้ นี่เห็นไหมคะ ก็คือไปซื้อมา ซึ่ง นี่ ที่มาที่ไปคืออะไร ที่มาที่ไปก็คือว่าเมื่อคุณเป็นคุณแม่แล้วคุณก็อายุเยอะแล้วนะคะ ผู้หญิงวัย เลขสี่อย่างเรานะคะ ก็เริ่มมองหาตัวช่วยนะคะ ในการ ดูแลสุขภาพนะคะ นี่ เคยกินหรือยัง ยังค่ะ นี่ก็เพิ่งจะลอง รู้ได้ยังไง ก็ดูจากโฆษณา <laughs> วันนี้มาทำอะไร ไม่ได้มาขายของ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาลอง กินดูนะคะ ข้างในก็เป็นอย่างนี้ ช็อกโกแลตนะคะ เป็นรสช็อกโกแลต คอลลาเจนทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเป็นยังไง แต่ว่า อันนี้ ลอง นี่ค่ะ เขาบอกว่าชงใส่น้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดา นี่น้ำเราก็เตรียมมาแล้วเนาะ ชง สองช้อนโต๊ะพูน จึง ชงถูกหรือเปล่าวราภรณ์ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ซื้อมาจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ราคา หกร้อยแปดสิบห้า บาทหรืออะไรนี่แหละ แต่ว่าวราภรณ์ก็มีส่วนลดเพื่อเป็นสมาชิกของ เอ่อ The One นะคะ ก็ใช้ส่วนลด หนึ่งร้อย บาท มี แปดร้อย แต้ม ใช้ส่วนลดมา หนึ่งร้อย บาท แล้วก็มีคูปองของท็อปได้อีก หกสิบ บาท แต่ว่าก็ซื้อของหลายอย่างนะคะ ไม่ได้ซื้อแค่ตัวนี้ตัวเดียว แต่ราคาที่ท็อปก็ หกร้อยแปดสิบห้า บาท เริ่มเก็บบิลไว้ ประมาณนี้แหละค่ะ มีขายตามอินเทอร์เน็ตก็มีเนาะ จริง ไม่พูดมากเนาะ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร นี่ขนาดไม่พูดมาก <laughs> นี่ เป็นยังไง เดี๋ยวจะดื่มแล้วนะคะ อ่า ไม่หวานนะคะ นิดมีรสชาติ อ่า อ่า มันเรียกว่าอะไรอะ หวานไปแล่มไปแล่มอะค่ะ มีกลิ่น อ่า ช็อกโกแลตนะคะ หอมดื่มง่าย หอมดื่มง่ายค่ะ อันนี้ชงในน้ำ น้ำ น้ำเย็นที่ต้มสุกแล้วนะคะ ละลายง่ายนะคะ ไม่ ไม่มี ไม่มีเศษอะไรเหลือ ก็อร่อยนะ ดื่มง่ายค่ะ ทำไมถึงกินตอนเช้า เพราะว่า อยากจะกินตอนเช้า <laughs> ถึงมามีเวลา ก็โอเค ก็โอเคค่ะ อร่อยดื่มง่าย ดื่มง่าย ส่วน อ่า เรื่องของคอลลาเจน หรือว่าสารอาหารที่มีอยู่ในนั้นก็คือ อ่า ตามตรงเลยก็คือมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของ Nestle ค่ะ เราจะสวย <laughs> เราจะสวยค่ะ สรุปก็คือรสชาติดีดื่มง่ายนะคะ ก็คือเราก็อายุเยอะแล้วนะ ก็ต้องเริ่มหาอะไรที่จะแบบว่า เอ่อ เอ่อ ช่วยเสริมสร้างในสิ่งที่ เอ่อ มันอาจจะไม่พอนะคะ หรือว่าเราได้มาไม่ครบในสารอาหารปกติทั่วไป นะคะ Boost Collagen ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ไม่ได้ไม่ไม่ได้มาต้นไม้นะ วันนี้มาเรื่องคอลลาเจน บ๊ายบายค่ะ